สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการหุงข้าวของเราโดยไม่ใช้หม้อหุงข้าวนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีหม้อหุงข้าวก็หุงตามนี้ได้เลยก็คือตวงข้าวนะคะ อยากได้เท่าไหร่ก็ตวงเท่านั้นเราใช้ครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ซาวข้าวปกติ แล้วก็ใส่น้ำเท่าปริมาณข้าวเลยแล้วก็ใส่ไปครึ่งแก้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตั้งไฟแรงสุด พอมันเดือดก็คนสักหนึ่งทีแล้วก็เบาเป็นไฟเบาสุดนะคะ แล้วก็ตั้งไว้จนน้ำแห้ง สูตรเนี้ยคือมันจะพอดีไม่แฉะเกินไม่แห้งเกินนะคะ ก็ไม่ต้องคอยมากังวลว่าเดี๋ยวมันแฉะเกินเดี๋ยวมันแข็งเกินอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้เราก็เหมือนเดิม อยู่ที่ที่ไม่ใช่บ้านเราเนอะเครื่องครัวก็ไม่ครบนะคะ เราก็จะทำเท่าที่เราทำได้นะคะ ก็จะทำไข่ดาวกับผัดกะเพราที่ไม่มีใบกะเพราเหมือนเดิมนะคะครกเราก็ไม่มีเนาะกระเทียมก็ใช้สับเอาพริกก็เอากรรไกรตัดเอานะคะ เสร็จแล้วก็เอากระเทียมมาเจียวในน้ำมันเนื้อเนาะที่เราผัดไว้นะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมันเพิ่มแล้วนะน้ำมันมันเยอะมาก พอเราเจียวได้ที่เราก็ไปเทน้ำมันทิ้งนะคะแล้วค่อยมาใส่พริก พริกวันนี้เป็นพริกยี่ห้อของจีนนะไม่ค่อยเผ็ดเลย เนี่ยนะชีวิตวันหยุดของเราก็ประมาณนี้แหละวันๆก็หาของกินเนาะออกกำลังกาย แล้วก็นอนดูซีรีส์นู่นนี่นั่นนะวันนี้เราทำเสร็จแล้วแล้วก็อันนี้ก็กินกับเป๊ปซี่นะคะ แล้วก็มานั่งดูซีรีส์ต่อเนาะก็ช่วงนี้ก็จะดู Queen of Tears นะคะ ที่เขาฮิตกันตอนนี้เนาะก็กินไปดูไปชิลๆชีวิตดีๆที่ลงตัวนะคะ เพราะว่าไม่ต้องทำงาน